นี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋ายายพินมาซื้อข้าวหลามไหนไหนแหกให้ดูหน่อยสิที่ทุบเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยอันนี้มันร้อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยข้าวเหนียวดำร้อน มันแบบ โอ้โห นี่ดูนี่พ่อจ๋าแม่จ๋าโอ้โหสุดยอดสุดยอดตอนนี้มะม่วงสุกทุเรียนสุกกินกับข้าวเหนียวข้าวหลามโคตรอร่อยดูแม่ค้าเนี่ย สี่อันร้อยนะใหญ่มาก
เขาซื้อที่นี่สามอันละ
ซื้อข้างหน้าสามอันร้อยนี่นะพิกัดนี่เลยจ้ะ แยกไฟแดงโพตลาดแก้วอ่ะอยู่ติดทางเผาวันละกี่กระสอบเนี่ยข้าวเหนียวกี่สิบโล
เขาได้ยี่สิบกว่าโล
ยี่สิบโลดูเนี่ยเผาไม่ใหม่ร้อนๆเลยนะ
ใหม่ๆทุกวันเมื่อกี้นี่เขามาซื้อรู้ป่ะเขาต่อยังไง
หอมมาก อ่ะ
ยายตีบอกร้อยนี่ห้าบอกร้อยได้ไหมซื้อสามร้อยบอกซื้อสามพันยังให้ไม่ได้เลย
โอ้โหอ๋อ ไอ้นี้ต้องมั่นมั่นไว้อย่างนี้ก่อน
ใช่จ้ะ เพราะหนูทำคนเดียวตอนเช้าไง แม่ข้าวหลามไปส่ง
ใหม่ทุกวันใหม่สด